การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านหนองหัวคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ โรงเรียนบ้านหนองหัวคู มีเป้าหมายและภารกิจหลักในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ Covid สิบเก้า อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อนำนักเรียนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองหัวคู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อย คน แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น สอง ระดับ ได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวมทั้งหมด แปด ห้องเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่นี้ โรงเรียนบ้านหนองหัวคู ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือพื้นที่สีแดงตามประกาศของสบค ทำให้โรงเรียนบ้านหนองหัวคู ต้องปรับการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องตามบริบท และพื้นที่ของการระบาด ซึ่งได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการมอบหมายผ่านทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Hand On Air และ On Demand โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ หนึ่ง พี หรือ Plan หมายถึง การวางแผน โดยโรงเรียนบ้านหนองหัวคู ได้ทำการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองและนักเรียนทั้งในระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษาพบว่า ส่วนใหญ่มีความพร้อมในการเรียนแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ตามลำดับ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงมอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ให้มากที่สุด จากนั้นครูสำรวจความพร้อมของอุปกรณ์ สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งจัดตารางการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งสร้างช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เมสเซนเจอร์ เป็นต้น หลังจากนั้นครูจัดเอกสารประกอบการเรียนการสอน สื่อ ใบงาน ใบความรู้ โดยการรับส่งเอกสารให้เป็นไปตามมาตรการที่สบคกำหนดอย่างเคร่งครัด สอง ดีหรือดู หมายถึงขั้นตอนการปฏิบัติ โดยครูสร้างช่องทางการติดต่อกับนักเรียนประจำชั้น และนักเรียนประจำวิชา ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ กลุ่มการเรียนการสอนใน เฟซบุ๊ก หรือกลุ่มการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ประสานงาน และแจ้งข่าวสารให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทราบ หากเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ครูก็จะแจ้งลิงก์การเรียนการสอนให้กับนักเรียน จากนั้นก็ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้วางแผนไว้ หากเป็นการเรียนรู้แบบอื่นๆ ครูก็จะให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เรียนรู้ตามกำหนดการสอนในแต่ละวัน ซึ่งทางโรงเรียนบ้านหนองหัวคูได้ใช้โปรแกรมที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเข้าเรียนเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Kahoot Canva WordWall การสร้างใบงานเก็บคะแนนด้วย Live Worksheet Google Form และโปรแกรมอื่นๆ เป็นต้น โดยในระหว่างที่จัดการเรียนการสอน ครูได้สื่อสารและตอบข้อสงสัยให้กับนักเรียน ตลอดระยะเวลาที่จัดการเรียนการสอน เมื่อถึงท้ายชั่วโมง ครูก็จะสรุปเนื้อหาและนัดหมายการจัดการเรียนการสอนในวันถัดไป
เปล่าเห็นเป็นผงสีขาว มีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรตอยู่หรือเปล่านะคะ และอีกอันนึงที่อยากจะนำมาทดสอบในวันนี้นะคะ อันนี้คือแป้งข้าวโพดที่เป็นส่วน
สาม ซี หรือเช็ค หมายถึงขั้นตอนการติดตาม สอบถาม การจัดการเรียนการสอนแบบต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก เมสเซนเจอร์ ไลน์ เมื่อผู้เรียนต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม ครูก็จะแทรกคลิป หรือวิดีโอการอธิบายในหัวข้อที่นักเรียนสงสัย เข้าไปในกลุ่มห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจในคำถามมากขึ้น ระหว่างนี้ ครูก็จะเก็บข้อมูล ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป สี่ เอ หรือ Action หมายถึง การปรับปรุงเพื่อพัฒนา จากการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ของโรงเรียนบ้านหนองหัวคู พบว่าจากการจัดกิจกรรมการสอนใน สาม รูปแบบที่ผ่านมา การศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา มีแนวโน้มในการเรียนออนไลน์เพิ่มขึ้น จากเดิมเข้าเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าการที่นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และผู้บริหาร รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับการจัดการเรียนการสอนแบบ New Normal ที่มีความมุ่งหมายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพแล้ว ยังส่งผลให้เกิดประสิทธิผลต่อโรงเรียนและชุมชนสืบไป